สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับกับ VG Card Shop นะกับคอลัมน์รู้ก่อนใครนะกับชุดของ CP01 เนอะ NCP01 นะครับในคลิปนี้ก็จะพูดถึงของอัศวินมังกรเนอะนะในชุดนี้มันก็จะมีอัศวินมังกรกับมังกรเกาะเหล็กปนกันแต่เป็น dragon ล้วนๆนะมีสายแจ็คไนท์อยู่ด้วยนะครับแจ็คไนท์ก็ไปอยู่กับอัศวินมังกรนะเอ้ยอยู่กับมังกรเกาะเหล็กอัศวินมังกรเฮลฮิโฮเต้นะครับนะก็เป็น มาตั้งแต่ชุดแรกเนะที่สามารถที่จะ อัพ charge gauge ได้เนะมีความสามารถ buddy gift นะครับ เลือก buddy 1ใบบนสนามเรานะครับใน turn นี้จะได้บวก power 1,000 นะครับ แล้วก็เลือก buddy บนสนามของเรา 1 ใบใน turn นี้ ถ้าโจมตีและทำลาย monster จะนำการ์ดนั้นกลับขึ้นมือได้นะก็เป็นการวนเนะถ้าทำลาย monster แต่ตัวอาฮิโฮเต้มี power แค่ 2,000 เนะ แต่ตีฮิตนะตีเข้า life ก็จะได้ charge gauge แล้วแต่ว่าเราจะเอากลับขึ้นมือ ถ้าเอากลับขึ้นมือมันก็สามารถที่จะเอามาใช้ได้อีกนะ ชุดของ CP01 นะครับ ชุด CP01 นี้นะครับ ก็จะเป็นแบบกล่องเนอะราคา 1 กล่อง 150 บาทเนอะมีกล่องละ 1 ใบเนอะสินค้าเนอะสินค้าจะออกส่งเนอะวันที่ 21 ธันวาเนอะถ้าใครอยากจะสั่งซื้อก็สามารถที่จะ กดที่ description ข้างล่างได้เลยนะครับ ติดขัดยังไงทักเพจทัก Line Official นะทัก Line แอดได้นะจ๊ะแอดมินจะคอยตอบอยู่กันทุกคนนะครับ โอเค นะนอกจากของ Buddy Gift นี้แล้วนะก็จะมีนี่นะอัศวินมังกรโนบุนากะนะครับ เป็นตำนานเนะที่อยู่ในชุดของ CP01 เนี่ยสามารถเมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดนี้ตีนะครับกลับขึ้นมือได้นะกลับขึ้นมือ หมายความว่าถ้าเกิดไปอยู่ช่องกลางสามารถที่จะตีเปิดช่องกลางได้นะแต่เป็น monster size 2นะ ก็ถือว่าได้4 critical นะถือว่าได้4 critical นะตีกันหนาๆหนักๆกันไปเลยนะครับ ดาบฟาดฟันดาโกสแลชเชอร์นะครับ ใช้ได้เมื่อ drop เรามีอัศวินมังกรอยู่นะครับ เลือก item 1ใบของเรานะจะได้บวก power 3,000 แล้วก็เมื่อการ์ดนั้นตีครับจะถอด soul จาก monster บนสนามของคู่แข่งด้วย อัศวินมังกรมาซามูเนะนะครับ เป็นตำนานนะเมื่อเข้าสู่สนามจากความสามารถของตำนานครับ โม่กอง 1 ใบและ turn นี้จะได้บวก power 2,000 นะ อัศวินมังกร ลิกเตนนอยเออร์นะครับเป็นจ่าย gauge หนึ่งด้วย อันนี้ไม่ buff อะไรให้เลย <laughs> ไม่ buff อะไรให้เลยนะมี power 5,000 มี defense 2,000 3 3,000 มี2 critical ไม่ buff อะไรให้เลยเนอะดูเฉยๆมากเนอะ สถาบันอัศวินมังกรนะอัศวินมังกรทุกใบในสนามได้ power และ defense บวกอย่างละ 1,000 นะตัวเดิมน่าจะได้แค่ power เนอะอันนี้บวก defense ให้1,000ก็เบียร์1,000มีผลนะทำให้ตีไม่เข้านะ อัศวินมังกรเลดบารอนนะครับมี move นะครับนะมี move อันนี้ใช้ได้นะใช้ได้อยู่แล้ว นะแต่ได้ขีดเดียว อัศวินมังกรไว้ at earth นะครับ ความสามารถนี้นะสามารถ rest การ์ดนี้เพื่อทำลาย monster 1ใบสนามที่มี power 4,000 หรือต่ำกว่าเนะแต่ก็มี3 critical เนะระหว่างเอามา rest นะหรือว่าจะเอาไปตีนะก็แล้วแต่นะแต่ถ้าเกิดเราไป rest เนี่ยเราสามารถที่จะใช้ active อะไรใน main phase ต่อได้นะ อัศวินมังกรลูเดลนะครับ สามารถทิ้งนะอัศวินมังกร1ใบในมือนะถ้าทำนำการ์ดนี้กลับขึ้นมือแล้วก็ยิง life คู่แข่ง2หน่วยได้นะแต่ก็ใช้ได้แค่1ครั้งใน1 turn เท่านั้นนะครับ นะทิ้งอัศวินมังกรนะก็เอากลับขึ้นมือก็ยิง นำกลับนี้กลับขึ้นมือด้วยเรียกว่า ไม่ต้องอะไรเลยเนาะกลับขึ้นมือ ก็จ่าย1 gauge ทิ้ง1ใบยิง2 life แล้วตอนนี้กลับขึ้นมือนะ อัศวินมังกรฮัมมูราบีนะครับจ่าย3 gauge นะ จ่าย3 gauge เลยเรียกว่า gauge จ่ายหนักมากเมื่อการนี้ตีสามารถทิ้ง monster ที่มีคุณลักษณะมังกรจากมือถ้าทำลาย monster 1ใบในสนามคู่แข่ง นะอันนี้ทำลายเลยทิ้ง1ใบ ต้องตีด้วยนะแต่ต้องจ่ายทั้ง3 gauge เรียกว่า มันจะอะไรกันนักกันหนาเนอะ จะอะไรกันนักกันหนาได้คุ้มกับค่าคอร์สหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน นะ วิชาอัศวินมังกร Ultimate Smash นะครับนะร่ายการนี้เมื่อเรามีอัศวินมังกรหรือตำนานรวมกัน2ใบหรือมากกว่าและสวม item อยู่ด้วย จ่าย4 gauge ครับทำลาย monster และ item ทุกใบในสนามคู่แข่งและยิง life คู่แข่ง3หน่วย อัศวินมังกรเอลคิโฮเต้นะครับเมื่อการนี้สร้างความเสียหายแก่พลังชีวิตคู่แข่งจะได้ชาร์จ gauge หนึ่ง อัศวินมังกรอิวาโมโตะนะครับหากเรามีอัศวินมังกรใบอื่นนะ สามารถ rest การ์ดนี้นะครับเพื่อทำลาย monster หนึ่งใบในสนามคู่แข่งได้ด้วย ดูดีเลยดูดี มีตัวแรกที่ทำลาย 4,000 อันนี้ทำลาย1ใบ เนอะ อัศวินมังกรคามิสุมิยะนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นตัวเก่งเลยนะนำนะเป็น cost ด้วยการนำอัศวินมังกร 2 ใบเข้าสู่ gauge เนี่ยก็ได้ gauge ฟรีๆเลยนะครับ call การ์ดนี้ได้เมื่อเรามีอัศวินมังกรในช่อง drop 5 ใบหรือมากกว่านะแล้วมี Future Sight นะครับ เมื่อถูกทำลายได้จั่ว 2 ใบนะก็เป็น monster ตี3 cri ธรรมดานะมี3 critical นะไซส์3แต่ก็เป็นตัวที่ชาร์จ gauge ดีๆเลยนะครับ ได้ gauge ถ้าตายก็ได้จั่วอีก 2 ใบเนะแต่ก็เล่นกับสายอัศวินมังกรอย่างเดียวนะ อัศวินมังกรเจอโรนิโมนะครับ จ่าย 3 gauge ได้ charge soul 1นะครับ defense ถึง 7,000 นะครับ แล้วก็ได้บวก power 1,000 ตามจำนวนอัศวินมังกรใน drop นะ อันนี้โมพวกโมโมทั้งหลายนะโมเจออัศวินมังกรได้เยอะเท่าไหร่ก็จะได้ power เยอะเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นสายอัศวินมังกรเนะที่ เอามาที่มัน rest ตัวเองเนะ rest เสร็จแล้วก็สามารถที่จะ call ตัวนี้ได้เนะ call ไปปุ๊บก็ สามารถที่จะได้ใช้ความสามารถตอน rest ด้วยได้ลงตัวนี้ด้วยเนะแล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้ตายแล้วได้จั่วนะถือว่าเป็นตัวเพิ่มทรัพยากรชั้นดีนะเรียกว่าลงมาแล้วก็เอาสนามเข้าไปชาร์จ gauge ได้ แล้วก็ถูกตายถูกทำลายเนะถูกทำลายจากอะไรก็ได้ได้จั่ว2ใบคืนขึ้นมานะครับ ก็เป็น deck อัศวินมังกรเนะมี buddy ของเอลคิโฮเต้ให้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันได้เนะมีข้อสงสัยอะไรยังไงนะก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะหรือว่ามีข้อแนะนำติชมอะไรนะ เกี่ยวกับการ์ดนิวไดหรือว่าเกี่ยวกับช่อง VG Card Shop นะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย